ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทางช่อง 9 MCOT HD กับรายการ FudFidfoFi วันนี้เราก็จะมาลุยกันกับคำศัพท์ที่ฟังดูแล้ว งง ได้ยินแล้ว เอ๊ะ มันคืออะไรกันอะมันแปลว่าอะไรเนาะซึ่งถ้าเราถามอะไรใครสักคนนะคะ แล้วเขาตอบเรามาว่า no brainer oh that's a no brainer ลองเดาดูสิคะว่ามันหมายความว่าอะไรเนาะ no brainer ไม่ได้หมายถึงไม่มีสมองนะคะ แต่ว่ากลับหมายถึงว่าง่ายมากเลย อันนี้ไม่ต้องคิดเลย ไม่ต้องใช้สมองคิดเลย คือแบบรู้อยู่แล้วนะคะ It's a no brainer ตัดสินใจได้ง่ายมากเลยแบบไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรมากมายเลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็จะมี a นำหน้าด้วยนะคะ เป็น a no brainer มาลองดูตัวอย่างกันค่ะ The test was a no brainer การทดสอบเนี่ยมันแบบว่าง่ายมากเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย หรือว่าจะใช้ในรูป It's a no brainer That's a no brainer อย่างเช่น การสนทนากันนะคะ A บอกว่า What do you think? Should I take the job? เธอคิดว่ายังไงเดี๋ยวฉันควรที่จะแบบว่ารับทำงานนี้ไหมอ่ะ Oh, it's a no-brainer. It's such a great opportunity. อยู่คิดอะไรอยู่ไม่ต้องคิดเลย มันเป็นโอกาสที่ดีเลิศมากเลยคำต่อมานะคะก็คือ no have ห้ามใช้กันเลยนะ no have เนี่ยเรามักจะเอาไปใช้แปลว่าเอ้ยฉันไม่มี no have ก็แปลว่าไม่มีแต่ผิดนะ อย่างเช่น no have money เนี่ยไม่มีเงินตรงตัวเลย no ไม่ have มี money เงิน no have money ก็แปลว่าไม่มีเงิน ไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาดเลยนะคะ ต้องพูดว่า I have no money. I have no money or I don't have any money. ฉันไม่มีเงินนะ I have no idea. I don't have any idea ก็คือฉันไม่มีความคิดเห็นหรือว่าฉันไม่รู้เลย ฉันไม่อยากจะออกความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่จะบอกถึงสิ่งของเนี่ยหรือว่าใครมาถามถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นเนี่ย I don't have it ฉันไม่มีมันหรือว่า I don't have a car ฉันไม่มีรถ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ I have no จุดๆๆก็ได้ แต่ก็จะไม่ค่อยนิยมพูดกันสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากแล้วจะใช้ I don't have จุดๆๆมากกว่าค่ะ หมดเวลาแล้วขอบคุณ True Vision Group และก็ CT Right Holdings นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ